มื้อนี้เฮ็ดกรงไก่ให้เด็กๆพี่น้อง ก็คือซื้อไก่ไข่มาเลี้ยง เอาไว้ท่ากินไข่ มีอยู่หกตัว ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นไก่ดำภูพานพี่น้อง ก็เอามาทดลองเลี้ยง อันนี้ก็เฮ็ดกรงแบบง่ายๆให้เพิ่น เดี๋ยวข้างล่างนี้ก็จะหาเป็น เป็นตะกร้าหรือว่าบ่ซั้นก็จะเป็นอาจจะเป็นกะละมังจั่งซี้พี่น้อง ที่แบบเพิ่นผสมปูนน่ะค่ะ เอามา มา มารองขี้เพิ่นข้างล่าง เวลาเก็บกวาดมันก็จะได้ทำความสะอาดง่ายแหน่ เพิ่นจะได้บ่มีกลิ่น ส่วนกรงไก่นี่ก็เฮ็ดแบบง่ายง่ายพี่น้อง เฮ็ดเองก็ได้แค่นี้แหละ เป็นหลังคา อันนี้ก็เสาก็เป็นท่อ พี วี ซี ไอ้สี่หน แล้วก็เอาสังกะสีวางข้างบน แล้วก็เดี๋ยวว่าจะเอาหาหาแนวมัด มัดสังกะสีไว้อยู่พี่น้อง บ่ซั้นเดี๋ยวเพิ่นปลิว เพราะว่าสังกะสีก็คือเราบ่ได้ตอก เราเอาวางไว้ซื่อซื่อ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นแบบกรงแบบง่ายง่ายพี่น้อง งบบ่ถึงพันเลยค่ะเฮ็ดนี่ ได้สอง คือความยาวของตะแกรงข้างล่างนี่ เอ่อ ตรง ตรงพื้นเพิ่นนี่จะใช้เป็นตะแกรงความยาวสองเมตร แล้วก็มาแบ่งครึ่ง ไว้กันคนละฝั่ง ส่วนไอ้ที่ใส่อาหารก็เฮ็ดแบบง่ายง่ายพี่น้อง ใช้เป็นขวดน้ำพลาสติกแล้วก็แขวนไว้ข้างนอกให้เพิ่น ถ้าเอาไปไว้ข้างในเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นเหยียบ ขึ้นเหยียบขึ้นงอยจั่งซี้แล้วก็เขี่ยจั่งซี้พี่น้อง